สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนสุบองสุบอนเนาะจ้ะที่เขามาเบิ่งมาชมส่องสาวนำบรรณาสบายดีเด้อตอนสวยๆพี่น้องตอนประมาณเก้าโมงครึ่งนี่แหละ ป้าดน้ำน้องเขาเริ่มบกลงเลย เมื่อคืนนี้คือว่าฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางหน้ามันคือแห้งเหี่ยวเบิดเลย ตกน้อยหนึ่งมาจากทางหน้านี่กะ ฝนตกเมื่อคืนนี่
เว้ย ข้างหน้าคือบ่มีฝน
นั่นแหล้วจังว่าอยู่ จังว่าบ่เห็นคือบ่บ่บ่มีฝน เทียงหน้าหน่อยบ่ดาวพี่น้อง สบายดียามสวยๆเนาะจ้ะ มื้อนี้เม็ดบ่ดาวเพิ่นมีเมนูหยังเนาะมื้อนี้
แกงปลากระป๋องอืด
<laughs> อยู่กับบ่ดาวสองคนพี่น้องลูกสาวกับน้องหลีดจักไปทางใดเบิด อาหารของเราในวันนี้ นั่นก็คือ
แกงปลากระป๋องอืด
แกงปลากระป๋องอืดตั้งแต่เมื่อคืนนะกับปิ้งซีนจักน้อยหนึ่งพี่น้อง
นะปั่นเขาสักพักไม่ไหวแล้ว
นี่แหละ หลายคนกับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแกงปลากระป๋องอืดเด้อ
แกงปลากระป๋องอืดบ่ดาวพี่ทั้งพี่พี่
นี่แล้วสวยงามแล้ว มาเด้อพี่น้อง ยิ้วขาว
มาเด้อเบิดสุขุสุคนกินข้าวแรงกินข้าวแรงค่ะ
ขาวแรงขาวแรงขาวแรงพี่น้องเอ้ย เขากินข้าวสวย เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องวันนี้บุมี่ช่างลายจักสิไปทางใด มืดแล้วพี่น้องเอ้ย
มืดแปดด้านก่อน
มันฮ้อน
อ่อนเนาะ
สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเฮ็ดหนองเยี่ยม
อากาศ
ข้าวเฮ็ดหนองเยี่ยม
ว่า มันได้พอกินหรือยังบอกมันเป็นอะไร
บ่อยากเบิ่งความคืบหน้าของมันนะแต่ละมื้อ พอช่องเช้ามื้อ
คือเข้มเถอะ น้องหลีน้องเนยก็จะไปทางไหนพ่อแม่ของท่าก็ออกมาแต่บ้าน น้องหลีเรียนบ่มาอยู่ มันก็หมู่ไปอ่ะ แกงปลากระป๋องเดือด แซ่บคือกันได้กินยำได้ก็แซ่บหัวกันทุกทีนี่ก็ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินนำกัน ถึงอาหารเราสิบ่น่ากินแต่มันก็อร่อย พอจึงให้แล้ว
อืม เขาจะลงข่าวแล้วอยู่จุดหนึ่ง ลงตะวันฮอมาจาก เขาจะเอาลงของไหนเนาะ
อภัยประทานบ่ขาดนะวุ้ยจังสิกินเนาะ
อืม
ยิน ใครแต่บ่หยำหยำน้อยหนึง วุ้นเส้นเฮาอืดใหญ่ละบาด น้ำหายเบิด มื้อใดบ่มีแนวกินก็กินซำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องเบิดทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม จักเข้มหน่อย
อืม ก้นหมอก
เทเบิดเลย
อืม
สดนำกัน
ไม่มีอะไรกินพี่น้องเอ้ย
เขาแค่มีข้าวกินก็พอ
ต้มไก่เนี่ยบ่
เออ
เป็นเสียงดีแท้
เนื้ออยากกินแต่ว่าน และ ที่บ้านน้องดีเสียกุ้งมาให้ลืมลืมเอาเงินให้นางจ้ะ
นางบ่มีเงิน ลืมซะ
บ่ว่านเพิ่นเมื่อไว้เด้
อืม
แม่รีดออกมาอยู่แม่ คือเมื่อไว้แท้ อืม
อยู่อยู่กับอยู่ มีตั้งหนาบ่
อืม ออกมาแล้วแต่เอาเมื่อไหม
แรมธรรมติดา
เออ
โจออกมายังก็เลยกระดอใช่ปะ ขี่รถมันน่ะ
เอาสี่ก็ไป
มาเตี้ยแรม อีลีทเนี่ย
บาท เออลืมส่งพักเฮา จังซี่โลด
เป็น
อุ้ยหล่อถือว่าท่านเป็น
ใส่บางนอกก่อนให้มัน
ขั้นออกก่อนบ่น้ำมันสุ่มพักพี่น้อง
ขันนะ ชิมก่อน
มาบริษัทเป็นงัวตอนเขาขัน เป็นเลย ชมอยู่
ชิมมาดู
เป็นอะไร
มันกัดโอ้ยนะ
อืม
ใส่บางนอกลงไป
เข้าไปขันใส่กับอันนั้นดิ ส้มผักด้วยแบบนี้ ยกออกอันนี้ มาจ้ะกับแจว พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้ส้มผักน้ำมาแล้วบาดนี้ มาเอาแนวไปไหวมาเอาแนวไปว่านเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาแนวขี้ขาดเมื่อไหวอยู่เฮือน
อืม พอ
เป็นจังไดล่ะบาดนี้
เป็นคืน
ลืม เฮาพักขันใส่พักอันไหนเด้
ประกาศ
อืมลูกเปียประแดกเหรอ
มันต้องกินกับตัวปลาแดกได้อย่างแซ่บ
ก่อยไหมบ่
ง่าย
สมพัก
กินกันสุพัก มันเข้มเลยก็น้ำไปตื่นเลย
คืน
กินคืนอยู่ ปั้นจากน้ำ
สองหน้า
ลงนั่งกูเลยได้แล้วลงไปเทียง เขาก็เทียงของ ได้ เมื่อเขาสิ
อืม
อีคนเมื่อว่าถาเขาทำท่าว่า บ่อยู่ เรื่องหายบ่ให้เมื่อบ่ทัน มาลงตัวไปนะไปที่ อาสีอาสามนี่
ภายในก็มีสีมีหา เจ้าของรถมันบอก
ไปก่อน
คือไม่สี่คนเหรอ
มาอีมานี่ ครับไปดิ เขาก็ลามลามกัน
น้อยหน่อยเลยค่ะคือมันน้อย
บ่เห็น ขึ้นไปหน่อยได้แล้ว คือบ่ได้เห็นไก่นะไปสั่ง
ที่หน้าก็
บ่แต่มันก็เมื่อน้ำเขาเลย บ่เห็นไห้น้ำเขาสั่ง เห็นคอยห้อยลงไป นั่นแหละ แต่มันก็ไปในอีกได้อีกไปเสียเมื่อ
ไอ้บ่มีหมู่เล่นบ่
ยัง ยันว่า ยังมาคืนนี้แต่เช้าเขาไปบ้าน
เออแม่ไม่ใช่
เนี่ยที่เขาไปหาเขียดอยู่บ่
อืม
ไปหาเขียดเลยแต่เป็นพ่อก็ คำพ่อ
เห็นมันอย่างบรรลุบๆ
ไป
คำพอ
มันพ่อพ่อมันเป็นเรื่องแกมเทียงเขา เลี้ยงแบะเขา อีกเขาไปเหตุการณ์เขาที่
อืม
ปันนาทีกันเนาะ
ก็จะไปขายอันกระแป้งตลาดประจักษ์เขา
นี่งูไปแม่มไปไปเกิดมา
ขายตลาด
จักไปทางไหน
ไป ตลาดนัด
อยู่ทุ่งยางหรอก
อืม
เดี๋ยวก็นอนสอดกันไป
ถ้าจะคล้ายก็ได้บ่
เมื่อคล้ายๆก็ได้
ไหนมีน้องขาย
อืม คืออะไรเนี่ย
เมื่อได้เสียที่ดินเนาะเขาก็ก็ลงแล้ววะ
เฮ็ดยังไปขายเนาะ
แต่ยังก็คล้ายก็ได้อยู่
จะช่วยแล้ว
อืม
โอ้ยเขาบอก ว่าอาทิตย์เลยเห็นยังไปขายหายัง
คือเฮ็ดพวกขนมปังเนี่ยไปขายนี่สิไปขายอีกเนาะ
เขาหมักในอยู่ในกินเนาะเขาเห็นมีหอยมียังก็ไปขายได้ขาย เจ้า
มีพี่น้องเพิ่นติดต่อมาแต่โดนช่วงน้ำนา ว่าจะเอาเครื่องอบขนมให้แต่ เฮาย่านเฮ็ดบ่เป็นเลยหมอบ่ได้ให้คำตอบแล้วครับ อบขนมไปขายไว้ล่ะ หาอาชีพเสริมเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ
เห็ดอะไร อันนั้นเบื้องหน้าน่ะเนาะมันบ่สุดนะ เขาเห็นอะไร
แม่นกับหยังค่ะ
อ่ะกูกินอันข้าวเปียกอันกินอันนี้ต้มอันนี้แกงอันนี้ กินปลาทูหรือต้นหนึ่ง
อืม
ง่ายพี่น้องเอ้ย แซ่บเสย
มาอุ่นยามเช้าแล้วมาอุ่นอีก
อืมยังแสบอยู่จะเข้มหน่อยหนึ่งเนาะ
เข้มนั่นแหละ
มาข้าวลงดีดลงมาดู มีแต่หมดนะ
หมดก็กินมันแล้วนะ
ครับผม
เรื่องว่าขาจะบ่มี โรงแรมออกมาคำจากเมื่อเออพออยู่ อืม
พอไหมไปทำเมื่อคืน
อืม
ก็คือยังไปยังคือผ่า
คือขา ทำที่ข้างนี่นะเครื่องมันจะได้หัวประเดก มันได้แหละ เครื่องเอายังขึ้นไปแกะดึงใหม่ขึ้นดิ ยังไม่ดึงใหม่ไป
หวานอย่างวะ
หวานบอก
ครับ
ว่าจะบ่จบเลยพี่
คำว่าน้องหลีน้ำมาฝากเนาะเอ้ย
เอาไปอยู่กับบ้านเลย
แซ่บเนาะ
กินเลย
ฝนตกอยู่คืน
เออตกไปแล้วเม็ดใหญ่ก็ดอกจะว่าไปคุกทานเอามาไว้
ทั้งบ้านมันแห้งๆหนึ่งแต่ จนลังกะสีสิรู้ทางบ้านนะน้ำจนหงบ่ที่แถวชายคานะ
อันนี้แค่ข้าง
สิแห้งอีหยังเด้อ
คนบ่ฮู้จักอีสังนอนเฉยนอนบ่ฮู้ฝนตกอีหยังจังนะ
มันปนังเนี่ยฮะมันสิคูลงหันใหม่
อืมหายแล้ว
ตื่นมา ฝนตกบ่วะจักแหละข้อยบ่ฮู้อีสังจ้ะ
ลาเด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งมาส่ง
ตกจากจากมาเปียกชานี่ห่วย
สบายดี
บ่ได้แล้ว